สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ประกันรายได้ข้าว ครม.ไฟเขียว ชาวนาเฮทั้งประเทศนะคะ คาดว่าไม่เกินกลางธันวาคมนี้นะคะ จ่ายเงินส่วนต่างได้ แต่ขึ้นอยู่กับการประชุมบอร์ด ธ.ก.ส. ต่อไปเนาะจ้ะ เพราะว่าคณะรัฐมนตรีเพิ่นอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ รัฐมนตรีเห็นชอบตามที่ได้เสนอสองเรื่อง หนึ่ง เรื่องข้าว เห็นชอบวงเงินประกันรายได้ 76,000 ล้านบาท สอง เห็นชอบเงินสำหรับการช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาท จำนวนรายละไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทเนาะจ้ะเนาะ ก็คือไร่ละ 1,000 เนาะจ้ะ เงินส่วนต่างบ่เกิน 20 ไร่นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะจ้ะเนาะ สำหรับการจ่ายเงินประกันรายได้หรือส่วนต่างของข้าวนั้น ที่ผ่านมาการจ่ายไปสองงวดแล้วเป็นเงิน 13,000 ล้านบาทนะคะ แต่ยังค้างอยู่อีก 31 งวด ซึ่งวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินให้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ธ.ก.ส. ต้องไปประชุมเพื่อให้ความเห็นชอบตามมติคณะรัฐมนตรี และจะได้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่ 3 ต่อไปนะคะ ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งตนคาดว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนธันวาคมนี้ จะสามารถดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างได้ หรือเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับการประชุมของ ธ.ก.ส. ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่ก็ยินดีนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันนี้นะคะ เงินส่วนต่างเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ